เลิกแคร์สายตาคนอื่น แล้วคุณจะมีอิสระที่สุดในชีวิต คุณรู้หรือเปล่าคะ ทุกครั้งที่คุณลังเลว่าคุณจะทำอะไรบางอย่าง เพราะคุณกลัว กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง ทุกครั้งที่คุณเก็บตัวไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณกลัวเสียงซุบซิบ กลัวว่าจะถูกตัดสิน กลัวว่าจะถูกนินทา การที่คุณทำแบบนั้น คุณกำลังมอบอำนาจควบคุมชีวิต ให้กับคนที่ไม่รู้จักคุณจริงๆอยู่นะคะ คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนที่ไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่การบอกให้คุณเป็นคนไม่แคร์ใครเลย แต่มันคือการบอกให้คุณรับรู้ว่า คุณต้องถามตัวเองจริงๆแล้วค่ะ ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อใช้เวลาอันจำกัดบนโลกใบนี้ วิ่งไล่ตามความเห็น ตามความคิด ตามความควบคุมของคนอื่นอย่างนั้นเหรอคะ หรือว่าคุณเกิดมาเพื่อจะเติมเต็มตัวเอง ให้มีความสุขแบบที่คุณต้องการจริงๆกันแน่ วันนี้ครูเก๋จะมาเล่าให้คุณฟังอย่างจริงใจค่ะว่า ทำไมการเลิกแคร์สายตาคนอื่น มันคือการปลดปล่อยตัวตนของคุณ ให้มีอิสระที่สุดเท่าที่ชีวิตจะมีได้ ข้อที่หนึ่ง เพราะไม่มีใครสนใจคุณจริงๆอย่างที่คุณคิด เราทุกคนมักจะรู้สึกว่ามีสายตาหลายคู่จับจ้องอยู่ตลอดเวลา กลัวว่าจะถูกเมาส์ กลัวว่าจะถูกตัดสิน ถูกวิจารณ์ แต่ความจริงก็คือ ทุกคนต่างก็ยุ่งกับชีวิตของตัวเอง ผู้คนไม่ได้สนใจคุณตลอดเวลา พวกเขาอาจจะแค่พูดถึงคุณไม่กี่วินาที แล้วก็ลืมไป แต่คุณกลับเอาคำพูดสั้นๆนั้นมาหลอกตัวเองทุกวัน คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ดีพอ คุณเป็นคนไม่เก่ง คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็จะมีคนคอยตำหนิคอยว่าคอยวิพากษ์วิจารณ์เสมอ แต่เมื่อคุณตระหนักได้ว่า ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครที่เขาจะเฝ้าดูคุณตลอดเวลาจริงๆ คุณจะรู้สึกโล่งใจอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยล่ะค่ะ ข้อที่สอง เพราะทุกเสียงวิจารณ์ไม่ได้สะท้อนตัวตนของคุณจริงๆ คำพูดของคนอื่นมาจากมุมมอง ประสบการณ์ และความเชื่อของเขา มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ ถ้าใครบางคนบอกว่าคุณไม่เก่ง บอกว่าคุณทำไม่ได้ มันก็อาจจะแปลว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำ หรือไม่เขาก็เคยทำในสิ่งที่คุณทำ แต่เขาทำแล้วก็ผิดพลาด แล้วก็ล้มเหลว เขาก็เลยตัดสินไปแล้วค่ะ ว่าคุณเองไม่สามารถทำได้ ว่าคุณไม่เก่ง สรุปแล้ว คุณอย่าได้เอาคำพูดของคนอื่น มาจำกัดศักยภาพของตัวเองนะคะ จำไว้ว่าความเห็นของคนอื่นมันไม่ใช่ความจริง และที่สำคัญทุกเสียงวิจารณ์ มันสะท้อนตัวของคนที่วิจารณ์นั่นแหละค่ะ ข้อที่สาม คนที่วิจารณ์คุณหนักที่สุด ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ได้กล้าทำอะไรเลยเช่นเดียวกันค่ะ หลายคนกลัวคำพูดจากคนที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แต่ความจริงก็คือ คนที่ยุ่งกับการเติบโต มักจะไม่มีเวลาวิจารณ์คนอื่นหรอกค่ะ คุณไม่มีวันโดนวิจารณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณไม่มีวันโดนวิจารณ์จากคนที่เขามีชีวิตดีอยู่แล้ว และคุณจะไม่โดนวิจารณ์จากคนที่เขามีจิตใจดี เพราะคนแบบนั้นเขาเข้าใจดีค่ะ ว่าการกล้าใช้ชีวิตมันยากแค่ไหน ข้อที่สี่ ความสุขไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับ แต่มันมาจากการยอมรับตัวเอง คุณจะไม่มีวันรู้สึกพอ ถ้าคุณรอให้คนอื่นมาบอกว่า คุณมีคุณค่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรักตัวเอง เคารพการตัดสินใจของตัวเอง และยืนหยัดอยู่บนความเชื่อของตัวเอง คุณจะไม่ต้องการรอการยอมรับจากใครอีกเลย เพราะคุณได้ให้คุณค่านั้นกับตัวของคุณเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่ห้า เมื่อคุณหยุดแคร์สายตาคนอื่น คุณจะกล้าทำสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ ทุกความฝันที่ยังคงไม่ลงมือทำ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองคุณแปลกๆ ทุกตัวตนที่คุณซ่อน อาจจะเป็นเพราะคุณกลัว ว่าคุณจะไม่เป็นที่รัก ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนที่เขารักคุณจริง เขาจะรักในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่แบบที่คุณพยายามจะแกล้งเป็น เมื่อคุณเลิกแคร์ คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ คุณจะลองที่จะกล้ากล้าทำกล้าล้ม กล้าได้กล้าเสีย และคุณก็จะมีชีวิตที่กล้าหาญมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่หก ชีวิตคุณไม่ใช่เวทีให้ใครมาเป็นกรรมการ อย่าปล่อยให้คอมเมนต์จากคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตแบบคุณ มาทำให้คุณหยุดเดิน อย่าปล่อยให้การตัดสินวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น มาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่จะต้องรับผิดชอบกับชีวิตของคุณ ไม่ใช่พวกเขา แต่มันคือตัวของคุณเองค่ะ ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้ดี จงล้มให้ได้ และจงเติบโตให้เป็น เติบโตให้ได้จากการก้าวข้ามผ่านความกลัว และก็ก้าวออกไปอย่างมั่นคงนะคะ อย่าลืมว่าชีวิตนี้เป็นของคุณค่ะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะรู้แล้วว่า เลิกแคร์คือจุดเริ่มต้นของความกล้าหาญ เลิกแคร์ไม่ได้แปลว่าไม่แคร์ใครเลย แต่มันแปลว่าคุณจะไม่ยอมให้ความเห็นของใคร มามีอำนาจมากกว่าความรู้สึกของตัวของคุณเองต่างหาก คุณจะไม่ให้เสียงนอกบ้านมาดังกลบเสียงในใจของคุณ และเมื่อคุณเลิกแคร์สายตาคนอื่น คุณจะเริ่มมองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น และนั่นแหละค่ะ มันคืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ